น้องปิมอ้อนแม่ว่าอยากไปสวนสัตว์นะคะ วันนี้เลยได้โอกาสมาสวนสัตว์ใกล้บ้านก็คือสวนนกชัยนาทนั่นเองนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ เด็กเล็กไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เด็กโต ยี่สิบห้า บาท ผู้ใหญ่ไทย หกสิบ บาท ชาวต่างชาติก็จะมีเรทราคานะคะ ขึ้นรถรางฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ในส่วนของสัตว์น้ำที่มีอุโมงค์ปลาก็ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ มีสวนน้ำอวกาศนะคะ ค่าบัตร สามสิบ บาทนะคะ มีชุดให้เช่านะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเพราะมีน้องเล็กมาด้วยนะคะ นกอินทรียักษ์นะคะ รถรางก็จะพาเราไปชมหุ่นฟาง รอบไปทางสวนน้ำนะคะ แล้วก็จะผ่าน อุ้ยเจออีกัวน่าด้วยนี่ค่ะ รถรางจอดให้เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ พิพิธภัณฑ์เหมือนแบบเป็นสถานที่โชว์สัตว์น้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำจืดนะคะที่โชว์ไว้ มีหลายโซนนะคะที่คิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นประมงน้ำจืดแล้วก็เขาก็จะมีแบบ อนาโตมีของแบบสัตว์น้ำจืดชนิดต่างๆนะคะ ให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กัน คือถ้าเดินแบบทั่วๆแล้วดูแบบละเอียดแล้วมีเวลาเนี่ยคือดีมาก แอร์เย็นฉ่ำมาก ไม่เหม็นนะคะ ไม่เหม็นอับเลยนะคะ แล้วก็จะมีปลาแบบต่างๆไว้ให้ดูแบบเยอะมากเลยนะคะ ไว้ศึกษาแบบเยอะมากตัวใหญ่ตัวเล็ก อันนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าโชว์ปลาที่แบบสตาร์ฟไว้ แล้วก็จะมีสัตว์น้ำนี่นะคะปิมชอบมากเป็นโครงกระดูกของกบ แล้วก็พวกเต่าพวก ปลาต่างๆนะคะ ให้เด็กได้ศึกษากันนะคะ แล้วก็เดินรอบๆไป อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลายักษ์นะคะ ให้เราได้แบบชมแบบ พาโนรามาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ที่ที่เรานะคะมาให้อาหารปลาแต่ก็เจอเพื่อน <laughs> เป็นแบบอีกัวน่านะคะ อยู่เยอะมาก นกยูงนางก็จะเดินไปรอบๆเลยนะคะ นกยูงเยอะมากก็จะแบบ เป็น free zone เลยนะคะสำหรับนกยูงนะคะ อันนี้ก็น้องปิมกับเด็กๆก็ให้อาหารปลากันสนุกสนานนะคะ จบทริปสวนนกชัยนาทจ้า วันนี้หัวเปียกกันเลยค่ะ